โทรบอกพี่ต้าพี่เจมส์ด้วย สวัสดีครับพอดีรถเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีโดนรวบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับบนทางด่วน ฝากแชร์หน่อยนะครับรถเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีถูกรวบนะครับอยู่บนทางด่วนนะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนเราได้รู้หน่อยนะครับ ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่จากหน่วยไหนนะครับ นี่นะครับ ฝากแชร์หน่อยนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับ ไม่ทราบว่ามาจับด้วยเรื่องอะไรนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้รถเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีโดนจับอยู่ บริเวณทางด่วน ดินแดงนะครับระหว่างกลับบ้านนะครับ อ๋อเป็นของเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ โดนรวบเจ้าหน้าที่นะครับนอกเครื่องแบบนะครับ นี่นะครับ หลายสิบนายนะครับ
ระวังรถนะครับระวังรถนะครับน้องเข้ามาเข้ามา
ไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรน้องเข้ามาก่อนเดี๋ยวโดนรถเดี๋ยวโดนรถ
นี่ครับ
ขอไอ้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาลงมาคุยข้างหน้านะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ ฝากแชร์หน่อยนะครับ เป็นทีมงานของ เครือข่ายคนรุ่นใหม่นะครับ ใช่ไหมเครือข่ายคนรุ่นใหม่ นี่นะครับเจ้าที่ล้อมรถนะครับ หลายสิบนายครับนี่จากหน่วยงานไหนกันครับเนี่ย ไม่มีการแสดงหน่วยงานด้วยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
นะครับอันนี้คือเรียกเรามาแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
มาจากหน่วยงานไหนครับเนี่ย
แล้วยังไงต่อ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่บอกสังกัดนะครับ
เดี๋ยวเชิญลงมาก่อน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลงมาทำตามขั้นตอนแล้วก็ ข้อกล่าวหาแล้วประกันตัวออกอันนี้ห้ามยุบนะใครว่ากันก็ว่าไป
มาจากหน่วยอะไรครับเนี่ย
ใช่25
หน่วยอะไร
ก่อน3 คนผมไม่แจ้งเดี๋ยวลง
นี่ก็มา2คนถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แจ้งข้อกล่าวหา2คน สองคนลงมาถูกแจ้งข้อกล่าวหา
นี่นะครับ จะ เอาไปที่ไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวลงมาก่อน เดี๋ยวลงมาก่อนเดี๋ยวลงมาข้างล่าง
เขาอยู่ในรถก็อธิบายได้นะผมว่า
เพราะว่ารถแกสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเดี๋ยวลงมาคุยกับเจ้าที่ข้างล่างจะได้ยินชัดเจนนะครับพี่เดี๋ยวช่วยบอกเขา
ก็สอบถามไปเจ้าหน้าที่นะครับก็ยังไม่บอกนะครับว่ามาจากหน่วยงานไหนชื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ไลฟ์สดนี้สามารถเอาเป็นหลักฐานอะไรได้เราก็จะเอาไปนะครับ ถามว่ามาจากไหนนะครับก็ยังไม่มีการ บอกกับเราเลยเป็นทีมงานเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ อยู่บริเวณทางด่วนตรงนี้ตรงไหนวะ ทางด่วนนี่นะครับทางด่วน อย่าส่องครับแสบตาครับอย่าส่องครับ นี่นะครับ เจ้าที่เขาฉายไฟมาครับแบตเขาเยอะครับ นี่นะครับ ฉายไฟทำไมครับ นี่นะครับ
ในการจับกุม2คนกับกี่คนนับด้วย
หลายคนมากครับเจ้าหน้าที่หลายคันมากครับ โอ้โหดูครับเนี่ย โอ้ อันนี้จับคนสองคนนะครับ จับคนสองคนนะครับเนี่ย นี่นะครับนี่นะครับ เจ้าหน้าที่หลายคนมากนะครับมาจับกุมนะครับ หลายคนมากเลยครับ โอ้โห ดูนี่ครับนี่ โอ้เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับไม่รายงานหน่วยงานด้วยนะครับเนี่ย พอดีเราก็ผ่านมาเห็นนะครับ โอ้โหหลายคนเลยครับเนี่ย จำรถไว้นะครับถ้าเจอรถแบบนี้ตามประกบแสดงว่าอันตรายแล้วนะครับ ตำรวจเดี๋ยวนี้ ยังไม่มีการแจ้งนะครับว่าจับเรื่องอะไรนะครับสอบถามก็ยังไม่มีการแจ้งนะครับ ฮัลโหล ว่า กำลังเคลียร์อยู่ยังไม่มีอะไรร้ายแรง เดี๋ยวให้พี่การถ่ายให้
แจ้งไปแล้วครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวไอรอจะช่วยลงเพจให้
ลงดิ
โทรศัพท์เจ๊ นี่นะครับ ก็ยังไม่บอกนะครับถ้าคนดูนะ ถามเมื่อกี้สอบถามไปแล้วก็ยังไม่บอกนะครับว่า สังกัดไหนนะครับ คนนู้นก็ส่องไฟจังเลยไม่รู้ส่องไฟทำไม ว่างมากเลยมั้งนะ ส่องจัง นะครับ อ๋อเอ้ยที่จับผมตอนรอบวันที่10นั่นเนี่ยผมจำได้แล้วเนี่ยคนเนี้ย หน้าคุ้นๆน่าจะเป็นหน่วยนครบาลพิเศษ
ใช่ใช่
ไอ้แล้วคุณเป็นอะไรคุณมาทำไม คุณมารถคันไหน
ผมพูดเห็นเหตุการณ์ผมมาไม่ได้ใช่ไหมครับ
คุณมารถคันไหน
แล้วก็ขับรถมาเห็นนะครับ
อ้าวถ้างั้นคุณไปเพราะตรงนี้ทางด่วนเนี่ยประชาชนลงมาเดินไม่ได้
อ๋อประชาชน
เป็นทางด่วนมันไม่ใช่ทางคนเดิน
เราไม่มีสิทธิ์มาคอยช่วยเขาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ช่วยคุณจะช่วยหรือไม่ช่วยไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่คุณนะไม่มีสิทธิ์ที่จะลงมาเดินบนทางด่วนมันผิดกฎหมาย
เราก็มาพูดคุย
คุณเข้าใจไหมครับ มันอันตรายด้วยเจ้าที่เขาทำงาน
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าหน้าที่เยอะแยะดูแลได้ไม่อันตรายหรอก
ไปเชิญเชิญฮะเชิญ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 
นี่ครับ เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่พยายามเชิญเราออกจากพื้นที่นะครับ
ไปเชิญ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  ถ้าคุณไม่ได้จ้างเขามาคุณไม่เกี่ยวข้องคุณ
นี่นะครับเจ้าหน้าที่พยายามเชิญเราออกนะคะเขาบอกว่าทางด่วนประชาชนขึ้นไม่ได้นะครับ กูก็เสียตังค์ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ถ่ายรูปให้เรา
ถ่ายแล้ว
โอเคส่งให้ใครไม่รู้ไอ้ยี่นะครับ นี่นะครับเขาพยายามไล่เราลงจากทางด่วนนะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะนำตัวเพื่อนเราไปไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ เขาพยายามส่องไฟนะครับไม่ให้เราเห็นนะครับ เขาพยายามส่องไฟนะครับ รอเจ๊ก่อนดิ
ไปน้องไปตัด
เดี๋ยวรอผู้หญิงอีกคนนึงก่อนครับเดี๋ยวรอก่อนครับ
เดี๋ยวขอดูก่อนเอางี้พี่ผมขอคนไหนหน่อยจะได้รู้ว่าเขาไปไหน
ให้เจ้าหน้าที่เขาได้ทำงานนะครับเนาะขอความร่วมมือนิดนึงไป
คือ เดี๋ยวรอพี่ผู้หญิงก่อน
ห่างๆก็ได้ห่างๆก็ได้
อันนี้นี่ห่างนะครับเดี๋ยวอย่าลุริมนี้ผมอยู่ริมนี้ มาอยู่ริมนี้ก่อน
ขอบคุณมาก
ตรงนี้รถคงไม่ชนนะครับเพราะถ้าชนก็น่าจะโดนกันหมด นี่นะครับนี่นะครับ ฝากแชร์หน่อยเดี๋ยวรอพี่ผู้หญิงครับ นี่นะครับเขาพยายามไล่เรานะครับ ครับ นี่นะครับนี่นะครับเดี๋ยว ครับนี่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไม่แจ้งสังกัดนะครับไล่เราลงจากทางด่วนนะครับ ไปยืนหน้าปั๊ม
รถอยู่ข้างในใช่ไหมครับ ระวังรถนะระวังรถนะ
มาจากหน่วยงานไหนกันครับเนี่ยพอแจ้งได้ไหมครับเนี่ย นี่นะครับโอ้โห เยอะแยะเลยนะครับเขาไล่เรามานะครับเนี่ย เดี๋ยวอยู่ตรงปั๊มครับเดี๋ยวเราไปยืนตรงปั๊ม โอ้โหเยอะแยะมากครับแต่ละคนโอ้โห นี่นะครับนี่นะครับดูนะครับ ไม่ทราบมาจากหน่วยงานไหนมั่ง เดี๋ยวยืนตรงปั๊มก็ได้ เขาไล่ลงมานะครับ
อยู่ตรงศาลอย่าเพิ่งไปที่รถอยู่ตรงศาลก่อน ยี่ พี่รัฐกำลังคุยกับตำรวจอยู่ที่แจ้งข่าว
นี่นะครับ
ส่งไปรอเดี๋ยวนี้เลย
เขาจะพาเพื่อนเราไปไหนยังไม่ทราบนะครับตอนนี้
เออด่วนด่วนนะโอเคนะตอนนี้พี่กับพี่รัฐ
เขาไล่ลงมานะครับเขา
ออกมา
บอกว่าเราไปยืนอยู่บนทางด่วนผิดกฎหมายนะครับ
ตอนนี้พี่กับพี่รัฐถูกแยกกันออกมาพี่อยู่กับไอซ์กับพี่รัฐ
ไม่ทราบว่าท่านใครท่านในรู้มั่งไหมครับว่าถ้ายืนอยู่บนทางด่วนผิดจริงไหม
อยู่ที่รถ โอเค
ผมก็ไม่ค่อยเก่งกฎหมายนะครับ
ล็อกไปเลยอย่าเพิ่งลงไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ40 นายนะครับจับคน2 คนนะครับ ถึงนะ40 นาย
เออ
รถ1 1 2 3 4 5 6 7 8
จริงเราน่าเดินถ่ายทะเบียนรถมันนะ
ถ่ายไปแล้ว
โอเค
อยู่นี่ เจ๊เห็นเราปะเนี่ย
ไม่รู้อะ
เจ๊มองเห็นไหมนะ ใช่ครับตำรวจจริงบ้างก็ไม่รู้ครับ ถามชื่อก็ไม่ตอบครับถามหน่วยงานก็ไม่ตอบ อันนี้มันควรไหมครับเนี่ย เราสามารถร้องเรียนอะไรได้บ้างไหมครับเนี่ย เจ๊เรียกเจ๊เรียกเดินไปก่อนเจ๊เรียก พอดีพี่ผู้หญิงเขาเรียก
เขาไม่ให้เดินเข้าไปในช่องทางการจราจรทางด่วน
อะไรถ้าผมเดินนี้ได้ไหม
มันอยู่ในช่องด่วนปะล่ะ
อันนี้ข้างนอกครับเนี่ยมันกั้นไว้เนี่ย แสดงว่าผมเดินได้สิ ถูกไหม
เราพอสมควรกันเถอะนะอย่าทำกันอย่างเรื่องฝ่ามือส่วนเลย
ครับครับครับ ครับครับ
อย่าให้เขาสองคนพวกคุณอยู่กันเป็น10 20พอสมควร
ครับ ครับ
เราถ่ายไปเนี่ยทำให้พวกคุณน่ะไม่ให้ประชาชนรู้ว่าพวกคุณน่ะไม่ได้ทำร้ายเขา
แล้วถ่ายได้ถ่ายได้ ครับครับเชิญเลยครับถ่าย
เป็นหลักฐานให้ประชาชนเห็นด้วยอย่า
ได้ถ่ายได้ครับ
ปิดบัง
เชิญครับ
การโทรศัพท์พี่มาเนี่ย
ทราบ
ถ่ายรูปยัง
เรียบร้อย
มาเนี่ย
เดี๋ยว
ให้อยู่ห่างๆพอสมควร
ไม่ได้ขัดขวางครับ
เขาจะไปกันแล้วครับ
ไปไหนล่ะ คุณจะให้เขาไปโดยที่เราต้องรู้นะไม่ใช่อยู่ๆเขาทำไม่ได้
เขาจะ ใช่เดี๋ยวขับตามไปเลยครับ
หัวหน้าชุดจับกุมก็ต้องแจ้งเนาะว่าจะพาไปไหน
แจ้งแล้วเขาแจ้งแล้ว
เมื่อกี้ผมยังไม่ทราบเลยครับว่าไปไหน
เราเป็นคนโดนจับไหม
ไม่อ้าว อนุเขาก็ต้องอาจจะทราบ
ฟังก่อนเราเป็นคนถูกจับไหม
ผมไม่ถูกครับอาจจะนะผมเห็นเหตุการณ์
แล้วเขาจะไป
เขาดวงกันสองคนผมเห็นเหตุการณ์ผมก็อาจจะสอบถามเผื่อคนอื่นอยากรู้เนี่ยครับ
อันตรายเนี่ยเดินเข้าไปช่องทางด่วนเนี่ยมันอันตราย
เอาโหพวกพี่ก็ยืนกันอยู่ข้างนี้พี่มันก็อนุโลมอาร
เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
ผมก็ไม่ได้ขัดขวางเนาะ
ไม่ได้ขัดขวางไป
ก็
เชื่อพี่เหรอ
เนี่ย ไปดูแลเจ๊ผู้หญิงผมอีกเนี่ย
เชื่อพี่เหรอเขาจะไปแล้วเขาจะเสร็จแล้ว
ก็ไม่เป็นไรครับถ้าไปก็คือไปเลยครับ
พี่ไปดูเลยหัวหน้าผม อยู่เนี่ย
งั้นผมอยู่ตรงนี้แล้วกันอ่ะ
โอเคถือว่า win-win เอา
win-win ครับเขาไม่ให้เราไปเราก็ไม่ไปเราไม่ดื้อนะครับ
พี่ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่ามันอันตรายเข้าใจ
เขาอ้างมันอันตรายนะครับอันตราย นี่นะครับท่านผู้ หน่วยงาน อันนี้ใช่ นครบาลปราบปรามพิเศษไหมครับเนี่ย อ๋อใช่นะครับใช่นะครับ เห็นเขาว่าใช่นะครับไม่รู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า
มากัน
ฝากแชร์หน่อยนะครับท่านใดที่ดูอยู่นะครับฝากแชร์หน่อย ตรงนี้น่าจะเป็นทางด่วนตรงนี้ครับมันจะมีปั๊มอ่ะปั๊มเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนเนาะ <laughs> บนทางด่วน ครับ คนขับรถมีผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลัง รู้สึกว่ากำลังจะนำตัวไปที่ใดยังไม่ทราบชัดเจนนะครับ เมื่อกี้คุณพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าแจ้งแล้วนะครับแจ้งแล้วแต่เดี๋ยวรอ สอบถามพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งดีกว่าครับ ตำรวจโจรนะครับใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาก็เหมือนโจรเลยครับ
สวัสดีครับเกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ พอดีเจ้านายสอบถามมาจาก กล้อง
อ๋อพอดีเจ้าหน้าที่เขามาจับกลุ่มคนสองคนครับ
อ๋อครับผมพอดีเจ้านายดูกล้องที่ในโครงการแล้วเขา เข้ามาเขาให้สอบถามว่าคือเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็ไม่รายงานตัวด้วยจับกลุ่มเขาอะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับเนี่ยถามเนี่ยพี่ถามเป็นเนี่ยเจ้าหน้าที่
จับกุมคดีอะไรเหรอครับ
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาครับ
อ๋อครับผมครับผม
พอดีผมสังเกต
อ๋อพอดี
พอดีผมก็ขับกลับเนาะ
มันอยู่หน้าโครงการทางเข้าพอดีเจ้านายเขาดูกล้องรวมโดยรวมก็เลย เข้าไปสอบถาม ครับผม อยู่ที่รถ
นี่นะครับ ยังไม่มีการนำตัวออกไปไหนนะครับ ยังไม่มีการนำตัวออกไปไหนนะครับ พี่พอทราบไหมว่าเขาจะเอาตัวไปไหนครับ ต้องถามนายใช่ไหมครับอ๋อ
ถามมาชี
แสดงว่าไม่ได้เข้าประชุมมาดิพี่ <laughs> เลยไม่รู้เรื่องกับเขา
ไม่อ่านไลน์กลุ่ม
<laughs> ยังไม่ทราบนะครับ ว่าข้อหาอะไรนะครับ เบื้องต้น เพราะยัง ก็เท่าที่ผ่านมาแหละครับ เขามาจับเราเขาไม่ค่อยแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ไปกักตัวไว้ก่อนนะครับ ที่ใดที่หนึ่งนะครับ แล้วค่อยแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะนำตัวไปที่ใดนะครับ น่าจะนำตัวไปนะครับ นี่นะครับ
ร้อยนะจะไปแล้ว
โอเคเชิญครับเชิญครับขับรถดีๆนะครับ ขับรถดีๆ นะก็ขับกลับบ้านขอให้ตกทางด่วนตายนะครับ คนที่ชอบรังแกประชาชนพวกนี้นะครับ เนาะ ขอให้ครอบครัวมันมีแต่ปัญหานะครับ ทางบ้านรู้หรือเปล่าว่าตำรวจมีเมียน้อยกันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เขาจะนำตัวไปไหนครับเนี่ย
เขาจะไปสโมสรตำรวจ
พิพา
สโมสรตำรวจแน่นะเดี๋ยวก็เกะเดี๋ยวก็ไอ้นั่นอีก
ตำรวจแต่มันใจร้ายว่ะเรามาอยู่เป็นเพื่อนก็ไล่เรายังกับหมูกับหมาพอเราบอกว่าเขาอยู่เป็นเพื่อนพวกคุณอยู่เป็น10-20 คนนะ ก็บอกว่านี่ก็บอกว่าจะจับเราอีกคนนึงจะฟ้องท่านผู้ชมเลยค่ะ
อ้าว อ้าว โอ้
ตำรวจอ่ะไม่ได้
ตำรวจ
ตำรวจไม่ได้เป็นพวกเราหรือเข้าใจพวกเราอย่างที่ทุกคนคิดเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวเรานั่นนะก็จะจับเราอีก
ครับ ขับดีๆนะครับ
ไปไหนไปไหน
เสียหาย
ไปไหน
ไปไหนน่ะ
ไปไหนครับไม่แจ้งนะครับว่าไปไหนนะครับ
ไปสโมสรตำรวจ
เขาบอกว่าจะไปสโมสรตำรวจนะครับยังไม่แน่ใจนะครับจริงหรือเปล่า
อ๋อบริสุทธิ์ใจไม่ต้องส่องไฟหรอก
นี่นะครับ ดูไว้ทะเบียนรถพวก ขี้ข้านะครับทั้งหลายครับรับใช้สุนัขนะครับ นี่นะครับนี่นะครับไปครับออกเลยครับ ขับรถดีๆกันนะครับ ขอ
ไปสโมสรวิภาใช่ไหมไม่ได้ไปเกี่ยวตัวเขาเนี่ย
ให้เดินทางปลอดภัย
ทำไมเสียงรถดังงั้นน่ะ
อ้าว
ไอ้รถพังใช้นะผมบอกนะ
ขับดีๆครับขับเป็นไหมเนี่ย
ไอ้พี่คว่ำฟ้องนะ
โอ้โหบายบายอีส้มเราหน่อยครับขับดีๆดีๆ ขอให้ครอบครัวมึงชิบหายกันนะครับทุกคนที่มัน มาจับเพื่อนเรานะครับ
ถ่ายคันนี้ไว้
นี่นะครับโอ้ยทั้งนั้นไอ้พวกนี้ทั้งนั้น
เอาวิ่งมาวิ่งมาจะได้ record ทีเดียววิ่งมาวิ่งมา
อ้าวไม่ไปสักที รออะไรกันล่ะครับเนี่ย
พี่รัฐขึ้นมาก่อน
ตรงนี้น่าจะยังเป็นเอกชนอยู่ไหมเนี่ย
ขึ้นมาก่อน
โอ้ยเหยียบหญ้าเขาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาด่าเอา โอ้โหรถเยอะนะครับ หลายคนนะครับที่มาจับกลุ่ม ประมาณ40กว่าคน เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมตอนนั้นก็40กว่าคน คน2คนนะครับน่าอายนะครับคน40กว่าคนจับคน2คนซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
รถข้ามเอาให้รถข้ามมึงไป
อ๋อขอให้รถพวกมึงชิบหายกันทุกคน ไอ้พวกรับใช้เผด็จการ
พี่รัฐเราอย่าเพิ่งเดินไปที่รถพี่
นี่นะครับนี่นะครับ มันไปกันแล้วนะครับเขาแจ้งมาว่าจะพาไปสโมสรตำรวจนะครับ นี่นะครับรถพวกมันนะครับหนึ่งคันนี่คันนี้ก็ใช่นะครับนี่ ไอ้คันนู้นก็ใช่นะครับนี่ ไอ้คันนี้ก็ใช่นะครับ ไอ้คันนี้ด้วยนะครับนี่ ไอ้คันนี้นี่
เยอะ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 
ค่ะ
เขาบอกว่าจะนำตัวไปที่สโมสรตำรวจนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะตามไปกัน
ไปห้องน้ำล้างหน้าล้างตาก่อน
ค่ะแจ้ง
โทรศัพท์อยู่ไหน
จากเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะคะแจ้งรถ
ก็ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้นำตัวผู้ต้อง อย่าไม่ผมไม่อย่าใช้คำว่าผู้ต้องหาดีกว่านะครับ คนบริสุทธิ์นะครับผู้บริสุทธิ์ สองคนนะครับ เขาแจ้งมาว่าจะไปที่สโมสรตำรวจนะครับ แต่จริงเท็จยังไงต้องไปตามกันอีกทีนะครับผม
นี่เขาไม่ได้
จริงเท็จยังไงต้องไปตามอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามกันที่สโมสรตำรวจ นี่ดังอย่าเพิ่งเข้ารถอย่าเพิ่งเข้ารถเดินเลยไปก่อน เดินเลยไปก่อน เจ๊
095
บอกเขายังไม่ต้องเข้ารถ
596
คือตรงนี้มันเป็นบริเวณปั๊มนะครับ บนทางด่วนนะครับผมก็ยังไม่ได้แล้วไม่ค่อยขึ้นทางด่วนปั๊มบนทางด่วนชื่อปั๊มอะไร
ด้านซ้ายหน่อย
ก็ ตอนนี้เขาได้นำตัวผู้ต้องหาผู้บริสุทธิ์ทั้งสองคนนะครับ ไปที่
ไอ้เปิ้ลชื่อจริงชื่ออะไร
มนทิลาทุมาภา
มนทิลา อีกคนนึงชื่อมนทิลา ค่ะมนทิลา ทุมาภาทุมาภา
โทรบอกพี่
ทุมาภาค่ะ
โทรบอกว่าทำเป็นเลยผ่านไม่อยากให้ยังไม่อยากเข้ารถตอนนี้
เบอร์โทร
อยู่ในรถกันไปก่อน
086
ที่รักรู้
ไม่ใช่
พี่ฟังก่อนได้ไหม
088
พี่
ก็เดี๋ยว
เพิ่งออกมาจากรถ
ผมขอลาท่านผู้ชมทุกคน ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วคอยฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนเราทั้งสองคนด้วยแล้วเดี๋ยวผม ยังไง จะรายงาน
เดี๋ยวนี้เลย
สถานการณ์ อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่สโมสรตำรวจถ้าใครมีเวลาว่างหรือยังไงก็ อยากไปให้กำลังใจเพื่อนเราที่นั่น ก็ ยินดีนะครับเดี๋ยวผมก็จะไป ดูผมเองก็ <coughs> ว่าจะตามไปอยู่นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะรายงานสถานการณ์ให้ อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนถึงสโมสรตำรวจ ขอบคุณครับ เสร็จสิ้นไหม